หาบุญได้ใช้บุญเป็นนี่เป็นคำของคุณยายอาจารย์ สอนครูไม่ใหญ่แล้วก็ ผู้ที่ไปกราบท่านนะจ๊ะ คุณต้องหาบุญคุณหาบุญได้แล้วคุณต้องใช้บุญให้เป็นนะอะไร ใช้ไงล่ะยาย ก็นึกถึงบุญดีทบทวนบุญนึกถึงบุญ ที่ทำผ่านมาทุกๆบุญนะ ให้ใจใสๆ เดี๋ยวสมบัติใหญ่ก็จะไหลมา คำของท่านจะง่ายๆนะ เป็นคำไม่ซับซ้อนแต่เนื้อหาซับซ้อน เนื้อหานี่ซับซ้อน นึกถึงบุญเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ท่านนึกถึงบุญของท่านอยู่ทุกคืนทุกวันทุกคืน พออายุมากๆตื่นกลางดึกท่านก็ หรือไม่การ กลางดึกนี้ท่านจะคุ้น ตั้งแต่สมัยพระเดชคุณหลวงปู่ผู้คนพบวิชาธรรมกายพระผู้ปราบมาร ท่านอยู่กะดึก พออายุเยอะขึ้นอายุสังขารเยอะขึ้น ตอนดึก หลังจากพักผ่อนแล้วตื่นขึ้นมาก็ ท่านจะทบทวนบุญนะ ของท่าน การทบทวนบุญท่านจะต่างจากของเราเราใช้นึก นึกคิดคิด ภาพชัดบ้างไม่ชัดบ้างอะไรเงี้ยนะ ของท่านใช้ดู มองด้วยภาพ มองปรื้อ ไปเรื่อย มองทั้งภาพการทำบุญมองทั้ง บุญที่เกิดขึ้น ดวงบุญมองไปเรื่อยๆแล้วก็มองไปถึงผลแห่งบุญ และรวมประมวลบุญนำมา อธิษฐานจิตตั้งความปรารถนา คือ ไม่ใช้บุญฟุ่มเฟือยไปใน หมดเปลืองไปในที่ไม่จำเป็น เพราะท่านมุ่งจะไปปราบมาร ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ท่านจะตรงนี้ เป็นหลักก่อนอันดับหนึ่ง ตรงนั้นนะจ๊ะ อันดับถัดมาท่านก็จะดูว่า ข้อบกพร่องอะไรที่ไม่สมบูรณ์ในชาตินี้ ที่เห็นด้วยตาเนื้อที่ท่านประสบมาเนี่ย กับภพชาติที่ผ่านมา โอ้เพราะแต่ละชาติมัน ล้วนแต่มีข้อบกพร่อง ไม่สมบูรณ์กันทั้งนั้นแหละ ไอ้ตรงนี้สิมันเรื่องยากสำหรับเราไอ้ดูในภพปัจจุบันเนี่ย เราเข้าใจง่าย ดูง่ายแต่เราไม่ค่อยจะดูกัน นี่เนี่ย บางทีลืมๆไปเลย ต้องดูเพื่อที่ว่าภพชาติต่อไปเราจะได้ออกแบบชีวิต ใหม่ ให้มันดีกว่านี้มันสมบูรณ์ ท่านจะมอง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 เพราะเวลาอยู่ตามลำพังจะ ซักถามท่าน ได้พูดได้คุยซักถาม แล้วตอบท่านจะนั่ง หลับตา นานๆก็ลืมตาสักที ดูครูไม่ใหญ่เลย ปกติจะหลับ ก็จะทบทวนบุญดูบุญดูอะไรนั่นไหม เรื่องวิชานั่นน่ะวิชาธรรมกายเนี่ย เป็นหลักๆดูมีข้อบกพร่องอะไรอย่างไร ชาตินี้นี่ไม่รู้หนังสืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เพราะวิบากกรรมภพที่ผ่านมางั้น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  เพราะนั้นภพต่อไปในผังนั้นต้องรื้อเอาไว้หมด เซตโปรแกรมใหม่ตั้งผังใหม่ เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์ปรื้ดเลยว่าไป ชาตินี้เป็นผู้หญิงชาติสุดท้ายแล้ว เพราะความหล่อนั่นแหละ ที่ผ่านมา ถ้าหล่อ อย่างเดียวก็ไม่มีปัญหา <laughs> เนี่ยเนาะ ท่านบอกว่า ชาติสุดท้ายละ ชาติต่อไปม้วนเดียวจบ ผู้ชายแล้วออกบวชไอ้เรื่องออกบวชนี่นะ ทุกครั้งที่ได้สนทนากันคุยกัน เรื่องบวชที่เป็นชีวิตกันคือนักบวชจริงๆนะ แต่ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรเนี่ย บอกยายบวชมาตลอดเลยเนี่ย อัธยาศัยนี่มันติดมา ต่อเนื่อง นี่แหละจ้ะ ไม่ว่าเป็นหญิงหรือเป็นชาย ก็จะมีอัธยาศัย บำเพ็ญเนกขัมมะบารมีของนักบวช ติดมา บวชตลอดเลย ถ้าทำไมต้องบอกเป็นผู้ชายแล้วกันนี่จะบวชตลอด ฟังแล้วชื่นใจเนี่ย เวลาท่านพูดว่าจะบวชนี่ มันปิตินะ ชื่นใจดีจัง เวลาอยู่ด้วยกันนี่นะตามลำพัง หาเรื่องสนุกสนุก คุยกับท่าน ให้ท่านทำนู่นทำนี่เลย ท่านก็ไม่เคยขัดใจเลย ไม่เคยปฏิเสธครูไม่ใหญ่เลย ยังนึกไม่ออกท่านปฏิเสธ ตรงไหนเนี่ยอยู่กับท่านท่านจะ ว่าไงว่าตามกันเลยแหละ ร่วมมือหมด <laughs> แม้แต่ ตัดไม้ข่มนามเลยเนี่ยตอนเป็นนักศึกษาเนี่ย เพราะว่าแข่งรักบี้เกษตรนี่เป็นแชมป์ ในการแพ้จุฬา ตลอดเลย แข่งกับคนอื่นชนะได้ ยกเว้นจุฬา ไม่รู้เป็นยังไง ที่จริงครูไม่ใหญ่ก็วางอุเบกขาแล้วนะ ลงตกแล้วแพ้แน่ แต่ที่นี่หัวหน้าทีมนี่มาหา ใครไม่รู้ไปปล่อยข่าวเรือ <laughs> ว่าครูไม่ใหญ่เนี่ย เป็นหมอผี ให้มันลือให้มันเข้าท่าหน่อยก็ไม่ได้ <laughs> หาเป็น คุณหมอด็อกเตอร์ <laughs> บ้างไปปล่อยไปฤาษี บอกขลังมาก โอ้ สงสัยเพื่อนตัวแซบเนี่ย ต้องแอบไปกระซิบแน่เลย <laughs> เป็นฤาษีมึง หมอผีมึงเลย โอ้ สารพัดแต่ว่า <laughs> ด้วยกิตติศัพท์นี้แลเนี่ยหัวหน้าทีมรักบี้ถึงมาเนี่ย มาเลย หัวหน้าทีมนี่ super senior นะ รุ่นพี่ แล้วกลายเป็นรุ่นผี <laughs> เขากลายเป็นหมอผี หมอรักษาผีมึง <laughs> เอ๊ เขาให้เป็นแล้วนี่นะ ก็กลัวเพื่อนจะเสียหน้า เรื่องก็มีอยู่แค่นั้น มันอุตส่าห์ไป ตั้งใจ ไปโปรโมชั่นอย่างนี้ <laughs> ไป PR อย่างดี มีโปรโมชั่นพิเศษ ตกบันไดพลอยรวยไปเลย <laughs> เป็นก็เป็น <laughs> ทีนี้เป็นแล้วไม่รู้จะทำไงสิ ต้องไปหา advisor คือคุณยายแหละ <laughs> คุณยาย in my heart นี่
In my heart คุณยาย in my heart
คณะศิษยานุศิษย์ลูกหลานคุณยายทั่วโลก พร้อมใจกันจัดทำหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กชุดประวัติศาสตร์ คุณยาย in my heart จากถ้อยคำอันทรงคุณค่าของตะวันธรรม ถ่ายทอดเรื่องราวทุกช่วงชีวิตในการสร้างบารมีของคุณยาย เรื่องราวแต่ละตอนจบภายในหนึ่งเล่ม ในหนึ่งชุดมีทั้งหมด6เล่ม เรียนเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จได้ที่ ผู้ประสานงานภาคที่ท่านสังกัด หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 083 540 5045 083 540 7320
คุณยาย in my Heart.
ก็จะตัดไม้ข่มนามได้เนี่ยเอาติดตามตอนต่อไปดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะดึกเกินไป <laughs> ก็เคยเล่าให้ฟังแล้วไงเลย
ลืมไปแล้วครับลืมแล้ว
<laughs> ก็ต้องไปคิดกระบวนการเนี่ยตัดไม้ข่มนามเกิดมาก็ไม่รู้เขาทำไง ก็ไม่เป็นไรเนี่ยแล้วก็ดีไซน์ใหม่ จะตัดไม้ข่มนามที่แล้วก็ออกแบบใหม่เนี่ย ว่าเองเองสรุปเองหมด แล้วก็ไม่มีใครเขารู้เหมือนกันแหละ <laughs> ศาลเพียงตา เอ๊ะมันเป็นยังไงก็ไม่เข้าใจเดาๆสันนิษฐานวิทยามันก็ต้องเสมอด้วยตาเมื่อเวลาเรายืน <laughs> เรายืนมันก็คึบคือ <laughs> ว่าไอ้บนหิ้งมันมีของอะไรเนี่ยมองก็ไม่ค่อยเห็นเลยพระอาจารย์จะต้องใส่ของจะต้องกระตุกเข้าไปอย่างนี้ไหม ต้องดู <laughs> คือถ้าจะเล่นกับผีนี่นะต้องครึ่งๆนะ คือจะดูชัดก็ไม่เจิงนะ ไม่ชัดก็ไม่เจิง ต้องเพียงตาสูงๆเลย ต้องไปยืนเป๊ะ พักพวกตัวแสบก็ไปวัดเป๊ะ โอ้ แต่เพื่อนๆนี่น่ารักอย่างนะเขาไม่ให้ทำเขาช่วยทำ ทั้งคืน ในฐานะเป็นผู้ต้นคิดนี่ ก็ทำไปทีนี้ครูผู้ใหญ่ พอเขาทำเสร็จก็เอ๊ะมันก็ต้องมีเครื่อง เอาเซ่นไหว้อะไรเนี่ย เกิดมาก็ไม่เคยเลย <coughs> ก็ได้ยินเนี่ยเขาว่ามีขนมต้มแดงต้มขาวเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยครูไม่ใหญ่ไม่รู้จัก เป็นไงขนมต้มแดงต้มขาว ก็ไป หาเรือคุณยายยายทำไงดีเดี๋ยวก็มาอย่างนี้แล้วนี่ ตั้งไงเป็นอย่างเงี้ย ท่านก็พูดเรียบๆแล้วยายจะช่วย <laughs> โอ้ยสาธุ คุณยาย in my heart กัน
In my heart คุณยาย in My heart.
คณะศิษยานุศิษย์ลูกหลานคุณยายทั่วโลก พร้อมใจกันจัดทำหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กชุดประวัติศาสตร์ คุณยาย in my heart จากถ้อยคำอันทรงคุณค่าของตะวันธรรม ถ่ายทอดเรื่องราวทุกช่วงชีวิตในการสร้างบารมีของคุณยาย เรื่องราวแต่ละตอนจบภายในหนึ่งเล่ม ในหนึ่งชุดมีทั้งหมด6เล่ม เรียนเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จได้ที่ ผู้ประสานงานภาคที่ท่านสังกัด หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 083 540 5045 083 540 7320
คุณยาย in my heart.
ท่านก็สั่งเด็กให้ไปเตรียมมาเลยนะ ทำ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็น ไม่ใช่เพิ่งเคยเห็น เพิ่งรู้จัก ก่อนนั้นก็รับประทานมา นี่อ๋อเขาเรียกอย่างงี้เองแต่ตอนนี้ลืมไปแล้วนะหลายสิบปี มันต้องทบทวน เอ๊ะมันเป็นไงนะเนี่ย มันเป็นยังไงนะขนมต้มแดงต้มขาวเนี่ย เอ๊ะมันเป็นไงนะ แต่วันนั้นขอยืนยันว่าผีนั้นไม่ได้กินน่ะ เรื่องอะไรเราจะให้ผี เราลุยซะเองเลย จะได้ไม่เหนื่อยฟรีเนี่ย ก็ดีเหมือนกันเนี่ย ทำ แต่ที่นี่มันมหัศจรรย์เลยดิ ตัดตอนก่อนดีกว่า ก็ตัดไม้ก็ นึกไม่ออก จะทำยังไงนะ <laughs> ก็จะต้อง ตัดไม้ก็คงอย่างนี้มั้ง ก็ตั้งเสาขึ้นมาไง เหมือนกับเราก็จะตัดคอนักโทษอะไรเงี้ย ทีนี้จะตัด และอะไรจะเป็นสัญลักษณ์แทน เดี๋ยวโหสีนะจุฬาโหสีนะ <laughs> ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมเลย <laughs> เอ้ เครื่องกามปูมั้ง แทนสัญลักษณ์ ปักไว้นะก็ไปหาแถวๆนั้นแหละ เอ๊ะก่อนตัดนี่นะ มันก็จะตั้งมีเพชฌฆาต เพชฌฆาตจะต้องลำสวย แล้วก็จะต้องมีดนตรีมโหรี ก็ไปเอาให้เพื่อนๆที่อยู่ ชมรมดนตรีไทย ขนมาเลยเนี่ย แปลกดีเหมือนกันเลย ได้เพื่อนอีกคนหนึ่งมันลำลิเกเก่ง <laughs> แต่งชุดแดงมาเลยโอ้ถือดาบจริงๆเลยไม่รู้เอามาจากไหนเนอะ อ๋อนึกออกดาบนั้นเป็นดาบชนะเลิศ การประกวด อายุตั้งหลายร้อยปี เวลาเขย่านี่นะจ๊ะ มันจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ไอ้ตรงข้างล่างไอ้ที่ปิดด้าม มีกระดูกผีไตโหง แต่จะขลังไปเรื่อยๆนะ <laughs> โอ้ ทีนี้ผู้จะตัดก็จะต้องผู้เป็นพิธีมันน่าจะเป็นพราหมณ์นะ งั้นเราเองดีกว่า ไม่พราหมณ์ก็แต่งตัวไงนึกไม่ออกนะเอาผ้าปูที่นอนเนี่ย ขาวๆดีนะ เจ้าพิธี ที่กรรม สีขาวสิจ้ะ แหม ขาวที่จะซักมันก็มือ <laughs> แต่ว่าขาวอะไรอีกเรื่องหนึ่ง มันก็ขาวหม่นๆหน่อย <laughs> มันจะได้ขลังไง มันจะได้ขลังแต่ว่าใช้มานาน <laughs> พอถึงวิธีเนี่ย ทีมรักบี้ทั้งหมดมาเลย ก็ต้องตั้งชื่อ ตั้งชื่อ จำชื่อไม่ได้เลย ขุนอะไรแต่ขุนอะไรว่าไปเลย ขุนอะไรนะอะไรปราบจามจุรีพ่ายอะไรอย่างเงี้ย จำไม่ค่อยได้เลย แถวๆเนี้ยนะ นักรักบี้มีคนตั้งชื่อหมด ชื่อใหม่ เวลาอ่านจะได้ดูขลังในฐานะ เขา แต่งตั้งให้เป็นหมอผี <laughs> ฤาษีมึงหมอผีมึง เอ๊ะมันแปลกนะ มันแปลกตรงนี้สิ เวลาเขาลำ ปีพาดอะไรขึ้น <laughs> ลำสวยจริงๆเลยเพื่อนกันเลย ลำพอตัดชั่วฟ้าแจ้งๆนะ เปรี้ย ฟ้านี่เปรี้ยเอามาเลย ลั่น พอเปรี้ยก็เฮ เฮหมดขึ้นรถได้เลิกแล้ว <laughs> ไอ้ก็ท่าดีกันนะ ได้เลิกขึ้น ไม่ใช่ฝนไม่มีฝน แต่ฟ้ามันลั่นเปรี้ยตอนตัดขาดเนี่ย เปรี้ย ที่เกษตรบางเขนดิ ที่ก็ไป สนามศุภแข่งกันเลย โอ้ รอบแรกก็ครึ่งแรกก็ แพ้ก็ไปแล้ว คะแนนเขานำก่อน โอ้ นั่งยายทำ นั่งอยู่บนกองเชียร์ เพื่อนๆบอกเฮ้ยเอาไง เฉยเฉย ก็นึกในใจยายทำงี้ มันแพ้เขาว่าดิ ไม่ได้นะ มันยามัน นี่เขานำไปแล้วอย่างเงี้ยยายทำงี้ได้ไงเนี่ย ลำเพิงไป ยาย ก็ลำเพิงไปอย่างเงี้ยนะ ยายต้องช่วยดิ ไม่ใช่ช่วยแค่ครึ่งเดียว แล้วขยักไว้งั้น ตายแน่เลยนี่ ผมจะทำไงดีเนี่ย ลำบึงไป นิ่งๆเอาว่าตอนสุดท้ายชนะอ้าว <laughs> นี่ไง และปึ๊ดนั้นมาชนะมาตลอด นี่นะจ๊ะยานเกราะเอาไปออกเลยเนี่ยเกษตรศาสตร์หมอผีเกษตรศาสตร์ ตัดไม้โคมน้ำ การแข่งกีฬารักบี้นี่ ไม่ใช่ครูไม่ใหญ่เก่งเลย ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> แต่ที่ทึ่งคือฟ้ามันเปรี้ยเนี่ยดิ เปรี้ยหนึ่ง พอชนะเสร็จกลับมาก็ไป เอากระทงบนศาลเพียงตาไปลอยเดินกันเป็นขบวนไปหน้าสระ น้ำหน้ามหาลัยเดิน เอาไปลอย นี่นะ คือแปลว่าชวนยายอะไรไงต่างๆนี่ท่านก็